สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับข่าวคนในวงการบันเทิงวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของบอสณวัฒน์นะคะ แฉนางเอกไม่เห็นหัวขาขึ้นปังมากรวยดังเหลือเกิน สุดท้ายแฟนไฮโซเตะแฟนหย่าณวัฒน์แฉนางเอกไม่เห็นหัวขาขึ้นปังมากดังรวยเหลือเกิน สุดท้ายแฟนไฮโซเตะแฉนางเอกดังไม่เห็นหัวไม่ยกมือไหว้ขาขึ้นปังมากทั้งพรีเซนเตอร์ละครเรตติ้งดี ดังเหลือเกินร่ำรวยเหลือเกิน สุดท้ายถูกแฟนหย่าบอสฟาดใครณวัฒน์ อิสรไกรศีลบิ๊กบอสไม่รู้เดือดถึงใคร เล่าเรื่องราวดาราระดับนางเอกดังมากด้วย ขณะไลฟ์สดตอนหนึ่งว่า เคยเจอดาราไม่เคยยกมือไหว้ระดับนางเอกด้วย คิดว่าตัวโคตรปังขาขึ้น พรีเซนเตอร์ละครเรตติ้งดี ปัจจุบันไม่เห็นเล่นละครเลย พรีเซนเตอร์ก็อาจจะเหลือสักตัวหนึ่ง ผมพูดถึงประสบการณ์เล่าให้ฟังไม่เกี่ยวกับศิลปินของผม ผมเคย mark หัวไว้เลยกับเพื่อนในวงการด้วยกัน คอยดูคนนี้ไว้นะ ที่สุดของหยิ่งผยองบอกไม่ได้ดังเหลือเกินร่ำรวยเหลือเกิน แฟนไฮโซเหลือเกิน เป็นไงสุดท้ายถูกแฟนเตะสุดท้ายถูกแฟนหย่าสุดท้ายผลงานเริ่มลดลง สุดท้ายชีวิตเปลี่ยนไป แต่นิสัยคนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนมากก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่ ผมจำแม่นคือไม่ไหว้ผมเจอที่ไหนก็ไม่ไหว้แต่เขาไม่ไหว้หลายคน ค่ะท่านผู้ชมคะก็ทำเอาหลายคนก็ถึงกับงงนะคะว่าเอ๊ะบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลหมายถึงใคร หมายถึงนางเอกคนไหนนะคะ ก็ทำเอาหลายๆคนก็ยังนึกไม่ออกว่าเป็นใคร เอาเป็นว่าจะเป็นใครนั้นเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าบอสณวัฒน์หมายถึงใคร และอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ